คลองฟูนันเตโช โครงการขุดคลองที่เปรียบเสมือนกับเส้นทางการเดินเรือที่จะทำให้กัมพูชานั้นมีความหวังในการพัฒนาเศรษฐกิจให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ เส้นทางคลองที่เป็นความหวังนี้อาจจะต้องหยุดตัวลงชั่วคราว เนื่องจากว่าการลงทุนและก็การระดมเงินทุนในการก่อสร้างนั้นยังไม่มีความชัดเจน ประกอบกับจีนที่เข้ามาร่วมลงทุน ก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจภายในประเทศ ที่อาจจะต้องมีการชะลอแผนการลงทุนในประเทศต่างๆลง เรื่องนี้อาจจะส่งผลทำให้ความหวังของเขมรในการลืมตาอ้าปากทางเศรษฐกิจนั้นเป็นไปได้ยากและมีอุปสรรคมากขึ้น และยังมีปัจจัยอื่นๆอะไรอีกหรือไม่ที่ทำให้คลองแห่งนี้อาจจะขุดไม่เสร็จ ท่าทีของฝ่ายต่างๆมองถึงเรื่องนี้อย่างไร รวมถึงนักวิชาการเองมีความคิดเห็นอย่างไร วันนี้เราจะเล่ากันอย่างละเอียดใน Global Watch ครับคลองฟูนันเตโช คลองขุดที่เป็นดั่งความหวังทางเศรษฐกิจของชาวกัมพูชา ซึ่งก็ได้มีการเปิดพิธีขุดคลองอย่างเป็นทางการไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีการคาดหวังนะครับว่า เส้นทางสายน้ำแห่งใหม่เส้นนี้ที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำโขง ซึ่งไหลผ่านกรุงพนมเปญซึ่งตั้งอยู่เข้าไปลึกใจกลางของประเทศ และเป็นเมืองหลวงที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างสูงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เชื่อมต่อกับอ่าวไทยที่บริเวณจังหวัดแกบ โดยมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร การลงทุนขุดคลองสายนี้มีมูลค่ามหาศาลครับ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ หกหมื่น ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี กัมพูชา โดยมีจุดประสงค์นะครับก็เพื่อใช้ลำเลียงขนส่งสินค้าจากทางเรือที่ลอยลำอยู่บริเวณปากอ่าวไทยเข้าสู่ใจกลางของประเทศ โดยไม่ต้องผ่านปากแม่น้ำโขงที่อยู่ในเขตดินแดนของเวียดนาม หากกล่าวอ้างคำพูดของนายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา ที่กล่าวถึงงบประมาณการลงทุนการก่อสร้างคลองแห่งนี้นะครับ นายฮุน มาเนตบอกนะครับว่าคลองแห่งนี้เนี่ยเป็นการร่วมลงทุนกันระหว่างรัฐบาลกัมพูชา และบริษัท China Road and Bridge Corporation หรือ ซี อาร์ บี ซี ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจด้านการก่อสร้างของรัฐบาลจีน ในสัดส่วนที่ ห้าสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบเก้า โดยให้กลุ่มทุนจีนนั้นเข้ามาพัฒนาคลอง และดูแลกิจการคลองทั้งหมดอย่างครอบคลุม เพื่อแลกกับการสัมปทานยาวนานต่อเนื่องหลายทศวรรษ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าความฝันของตระกูลฮุนอาจจะไม่ได้ง่ายดายอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ เพราะความชัดเจนเรื่องงบประมาณในการดำเนินงาน เนื่องจากรัฐบาลจีนมีความเป็นไปได้สูงที่จะระงับเงินทุน จากการสนับสนุนทางการเงินของจีนที่ยังคงมีข้อกังขาสำหรับโครงการแห่งนี้ มีการเปิดเผยจากบุคคลที่ทำงานเกี่ยวข้องโดยตรงกับแผนการลงทุนโครงการนี้ ซึ่งให้ข้อมูลกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับว่า จีนแสดงความไม่มั่นใจเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว และยังไม่ได้ให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจนเกี่ยวกับเงินทุนแต่อย่างใด ฝากฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศของจีน ก็ระบุในคำแถลงผ่านทางอีเมลที่ส่งถึงสำนักข่าวรอยเตอร์ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับโครงการคลองดังกล่าว โดยจีนบอกนะครับว่านี่เป็นเรื่องปกติของธุรกิจที่บริษัทจีนจะช่วยเหลือกัมพูชาในการสำรวจการก่อสร้างโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างครอบคลุมตามหลักการตลาด แต่ว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงเกี่ยวกับเงินทุน เพียงแต่ระบุว่าเป็นความร่วมมือของสองประเทศที่เป็นมิตรประเทศอย่างแน่นแฟ้น ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาเองก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ไม่ได้มีการตอบกลับคำร้องในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเงินทุนการขุดคลองที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ได้มีการถามไป ผู้เชี่ยวชาญ เจ้าหน้าที่ แล้วก็นักการทูต ระบุนะครับว่าการที่จีนไม่แสดงคำมั่นสัญญาอย่างชัดเจน อาจส่งผลกระทบต่อแผนการดำเนินงานทั้งหมด นำมาซึ่งความไม่แน่นอนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของโครงการ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงสถานะทางการเงินที่จะใช้ในโครงการนี้ นอกจากนี้นะครับ ยังเน้นย้ำถึงการที่จีนได้มีการลดขนาดการลงทุนในต่างประเทศลงอย่างมาก ท่ามกลางเศรษฐกิจของประเทศจีนภายในประเทศที่ไม่ค่อยสู้ดี เศรษฐกิจของจีนในปัจจุบันนั้นอย่างที่เราทราบไป เมื่อผ่านพ้นช่วงโควิด สิบเก้า มา เศรษฐกิจจีนไม่อาจฟื้นตัวกลับมาได้เหมือนก่อนที่จะมีการเกิดโรคระบาด สถานะทางการเงินของจีนไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งฝั่งของรัฐบาลจีนนั้นต้องมีการรัดเข็มขัด หลายบริษัทโดยเฉพาะบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจีนเจ้าใหญ่ๆ ก็อยู่ในสภาวะล้มละลาย คนจีนใช้จ่ายน้อยลง โดยเฉพาะเศรษฐกิจของจีนที่จะต้องมีการขับเคลื่อนขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะครับว่าภายในประเทศจีนเองนั้นก็เรียกว่ายังเอาตัวไม่รอด ครั้นว่าจะไปลงทุนเพิ่มเติมในประเทศที่จีนเคยลงทุนก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าการลงทุนนั้นไม่สามารถสร้างผลบวกให้กับจีนได้โดยเฉพาะมูลค่าทางเศรษฐกิจและการค้า จีนอาจจะระงับการลงทุนหรือชะลอการลงทุนนั่นเอง แม้กัมพูชานะครับจะเคยเป็นตัวอย่างของประเทศที่สร้างชาติโดยได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกภายหลังสงครามกลางเมืองอันยาวนานซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของกลุ่มเขมรแดง แต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับนักการทูตและผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายต่างประเทศก็มองว่า กัมพูชาเป็นรัฐบริวารของจีนไปเสียแล้ว และยังมีปัญหาหนี้สินที่รัฐบาลกัมพูชานั้น ติดหนี้จีนหรือเงินกู้จากจีน มากถึงหนึ่งในสามของหนี้สาธารณะทั้งหมด แต่การลงทุนของจีนในประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้นะครับกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว หลังจากโครงการต่างๆโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนักหลายโครงการ ท่ามกลางวิกฤตที่เกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมที่พุ่งขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นทางไซเบอร์หรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ก็พุ่งเป้าไปที่คนจีนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา รวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเองก็ลดตัวลงอย่างน่าใจหาย หลายเดือนหลังจากนั้นครับรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยได้มีการลงนามในข้อตกลงในกรอบการลงทุนความร่วมมือเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม กับ ซี อาร์ บี ซี เจ้าหน้าที่กัมพูชาเองก็ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางการเงินของจีน ในการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา สุนจันทรซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่รับผิดชอบในโครงการดังกล่าวนี้ บอกนะครับว่า ซี อาร์ บี ซี จะพัฒนาคลองและดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยให้สัมปทานในระยะเวลาหลายสิบปีเป็นการตอบแทน แต่การที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีออกมาให้ข้อมูลแบบนี้ กลับตรงกันข้ามกับทางด้านของนายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีที่กล่าวในพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาว่า ซี อาร์ บี ซี จะถือหุ้นในโครงการนี้ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือจะอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทของรัฐบาลกัมพูชา แต่อย่างไรก็ตามครับการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเหมือนไม่ได้เตรียมกันเอาไว้นั้นก็ทำให้เกิดความสับสนในแง่ของการรับข่าวสาร เพราะในวันเดียวกันนายฮุนเซนซึ่งก็เป็นบิดาของนายฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีปัจจุบันและเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีการโพสต์บน เฟซบุ๊ก เพื่อเรียกร้องให้ญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนในคลองดังกล่าวอีกด้วย ส่วนสำนักข่าวของจีนอย่างสำนักข่าวซินหัวครับก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงการมีส่วนร่วมของจีนในรายงานที่เกี่ยวข้องกับการวางศิลาฤกษ์ของโครงการขุดคลองในกัมพูชา ไม่กี่วันต่อมาครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารของรองนายกรัฐมนตรีสุนจันทรก็กล่าวกับรอยเตอร์ว่ากรรมสิทธิ์ในการพัฒนาคลองนี้จะมีทางด้านของ ซี บี อาร์ ซี เข้ามาร่วมเกี่ยวข้องแต่ถึงกระนั้นยังอยู่ระหว่างการพิจารณา เมื่อถูกถามเกี่ยวกับคำกล่าวอ้างของกัมพูชาที่ว่า ซี อาร์ บี ซี จะถือหุ้นที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่ของบริษัทก็กล่าวกับรอยเตอร์เมื่อกลางเดือนตุลาคมว่าตัวเลขที่เผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้นยังไม่มีความชัดเจน และระบุด้วยนะครับว่ามีเงื่อนไขขั้นตอนที่ซับซ้อนอย่างมาก โดยยังไม่สามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ ส่วน ซี อาร์ บี ซี ก็ไม่ได้ตอบกลับคำร้องในการแสดงความเห็นต่อทางสำนักข่าวรอยเตอร์แต่อย่างใด ขณะที่หนึ่งในนักลงทุนในกัมพูชาที่กล่าวถึงโครงการนี้บอกว่าไม่น่าแปลกใจถ้าจีนจะไม่ลงทุนในคลองดังกล่าว เพราะเนื่องจากว่าอาจจะไม่คุ้มค่าต่อเศรษฐกิจหรือผลตอบแทนที่จะได้รับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คลองแห่งนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถขุดได้ต่อตามเป้าหมาย และก็หลายๆคนที่ลงไปพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่น ผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ประจำกัมพูชา ก็มีการรายงานตรงกันนะครับว่า ไซต์งานก่อสร้างที่เคยมีการเปิดตัวในพิธีเปิดและก็การวางศิลาฤกษ์อย่างยิ่งใหญ่เมื่อเดือนสิงหาคม ตอนนี้ถูกทิ้งร้างครับ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ โครงการที่จีนเข้ามาลงทุนในกัมพูชานั้น โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆ หรือแม้กระทั่งการพัฒนาเมืองใหม่อย่างเมืองสีหนุวิล กลับไม่ค่อยประสบความสำเร็จ และมีการทิ้งร้างหรือยุติการดำเนินงานกลางคันเสียเป็นส่วนใหญ่อีกด้วย เช่นเดียวกับคลองแห่งนี้ครับ เพราะอย่างที่ผมกล่าวไปว่าหลังจากพิธีวางศิลาฤกษ์ผ่านไป สาม เดือน ที่บริเวณที่จัดกิจกรรมบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ความไม่แน่นอนในการขุดคลองดังกล่าวก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ขณะที่ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาโครงการต่างๆจากหน่วยงานของรัฐบาลจีนต่อกัมพูชา รวมถึงเงินทุนสำหรับโครงการพัฒนาโครงการดังกล่าวนี้ ก็ยังไม่สามารถหาความชัดเจนได้ว่าเงินจะมาจากใคร อีกทั้งโครงการพัฒนาของจีนในกัมพูชาโดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐาน ก็มีการลดงบประมาณลงอย่างน่าใจหาย มีการคาดการณ์นะครับว่าการเบิกจ่ายของจีนให้กับกัมพูชาจะลดลงเหลือ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งพันสองร้อยหก ล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบหก จากก่อนหน้านี้ที่มากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และยังไม่มีเงินกู้ก้อนใหม่ๆจากจีนในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้เข้ามาในบัญชีของกัมพูชาเลย ซึ่งการพัฒนาโครงการต่างๆนั้นจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง เงินทุนที่เคยหลั่งไหลมาจากจีน โดยเฉพาะการให้จากรัฐบาลจีนนั้น ลดลงจาก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสอง และ สามร้อยสอง ล้านดอลลาร์ หรือว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเคยให้เมื่อปี สองพัน ยี่สิบสาม สิ่งเหล่านี้เป็นการสะท้อนได้ดีเลยนะครับว่ากัมพูชากำลังถูกจีนเมินหรือเปล่า หรือว่าจีนเริ่มไม่มีกำลังมากพอในการจะโอบอุ้มประเทศที่เข้าไปลงทุนโครงการต่างๆเหล่านี้ ซึ่งนี่เป็นข้อมูลจากทางการของกัมพูชาที่มีการประกาศตัวเลขการลงทุนนี้เอง นักวิเคราะห์อย่างเกรซ สเตนโฮฟนะครับจาก Lowy Institute ในออสเตรเลียระบุนะครับว่าเงินทุนจากจีนสำหรับโครงการในต่างประเทศลดลงเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่กัมพูชาเท่านั้นแต่รวมถึงประเทศอื่นๆ แต่ว่าในกัมพูชานั้นอาจจะได้รับผลกระทบที่ชัดเจนมากกว่าประเทศอื่นๆด้วย จีนยังคงสร้างถนนและก็โครงสร้างพื้นฐานอื่นๆอยู่บ้าง แต่ล่าสุดได้มีการถอนตัวออกจากโครงการสร้างสนามบินของกรุงพนมเปญแห่งใหม่ ที่จีนตกลงในตอนแรกที่งบประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท การถอนตัวดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่เส้นทางทางด่วนที่สร้างโดย ซี อาร์ บี ซี เชื่อมกรุงพนมเปญกับชายฝั่งเมืองสีหนุวิลก็ยังไม่ได้ถูกใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากผู้ขับขี่รถยนต์และรถบรรทุกที่พยายามเลี่ยงค่าผ่านทาง และไปใช้ถนนสายเก่าที่มีความแออัดแต่ว่าฟรีเหมือนเดิม เนื่องจากว่าค่าผ่านทางนั้นมีราคาสูงในระยะทางเพียงแค่ไม่กี่ร้อยกิโล ฝั่งของนายอูวิรักษ์หัวหน้าสถาบันคลังสมองของกัมพูชา Future Forum กล่าวนะครับว่า นักลงทุนอาจจะต้องเผชิญกับการขาดทุน เพราะว่าสนามบินอีกแห่งที่ก่อนหน้านี้ก็ได้รับเงินทุนสนับสนุนของจีนที่เพิ่งสร้างเสร็จไปไม่นานที่เมืองเสียมเรียบก็เงียบเหงาวังเวง ร้างแทบจะไร้ผู้คนแล้วก็เที่ยวบิน แต่แม้ว่าการลงทุนของภาครัฐของจีนจะชะลอตัวลงในกัมพูชา แต่ในทางกลับกันครับการลงทุนจากภาคเอกชนของจีนยังคงอยู่ในระดับสูง แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินและก็นักการทูตหลายคนในกัมพูชาระบุนะครับว่า เงินทุนจีนที่ไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก กลับไม่ได้เข้ามาในภาคธุรกิจหรืออุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่า และพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่คนกัมพูชาจะได้ประโยชน์ แต่กลับไหลไปยังอุตสาหกรรมที่มีการสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการพนัน ธุรกิจสีเทา รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และก็สแกมเมอร์ นักท่องเที่ยวจากจีนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแหล่งรายได้หลักของกัมพูชา ก็ยังคงไม่กลับมาแม้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า จะผ่านพ้นไปนานแล้วก็ตาม ขณะเดียวกันรัฐบาลของจีนก็มีการเตือนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังกัมพูชา ถึงความเสี่ยงที่อาจจะถูกลักพาตัว และเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหลอกลวงทางออนไลน์ในประเทศแห่งนี้ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและกัมพูชาจะพัฒนาขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางการทูต แต่ชะตากรรมและความยั่งยืนของโครงการคลองฟูนันเตโชยังคงไม่มีความแน่นอน อย่างไรก็ตามครับจากกระแสข่าวที่ออกมานั้นไม่ได้มีเพียงแค่รอยเตอร์สำนักข่าวเดียวสำนักข่าวอื่นๆของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งของญี่ปุ่นอังกฤษหรือสำนักข่าวในประเทศไทยก็ทำข่าวถึงโครงการแห่งนี้ที่อาจจะเจอปัญหาขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถที่จะดำเนินการให้คลองแห่งนี้ขุดแล้วเสร็จได้แต่อย่างไรก็ตามครับสื่อที่เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลกัมพูชาอย่างคาแมร์ไทมส์นะครับก็ได้มีการโพสต์ถึงแถลงการณ์ของรัฐบาลกัมพูชาว่าการที่สื่อต่างประเทศรายงานข่าวเกี่ยวกับคลองแห่งนี้ว่าไม่สามารถจะขุดต่อได้เป็นเรื่องเท็จและให้ฟังข้อมูลจากรัฐบาลกัมพูชาเพียงเท่านั้น ซึ่งประเด็นข่าวดังกล่าวนะครับทำให้กระทรวงโยธาธิการและการขนส่งของกัมพูชาออกแถลงการปฏิเสธรายงานล่าสุดของสื่อต่างชาติที่กล่าวหาว่าโครงการแห่งนี้ มีการเผชิญกับการขาดทุนแหล่งเงินทุน โดยรายงานนะครับว่าสื่อต่างชาติให้ข้อมูลที่เป็นเท็จไม่มีมูลไม่มีหลักฐานและมีจุดมุ่งหมายเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจผิดและบิดเบือนการรับรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว พร้อมกับเน้นย้ำนะครับว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังเดินหน้าโครงการอย่างแข็งขันโดยมีทีมเทคนิคได้ทำการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและทำการประเมินในเชิงลึกเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชุมชนท้องถิ่น กระทรวงนะครับยังยืนยันได้ว่าโครงการนี้มีความคืบหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพผ่านความร่วมมือของหน่วยงานระดับชาติและพันธมิตรระหว่างประเทศ ทางกระทรวงโยธาเองก็ได้ให้คำมั่นกับสาธารณชนถึงความคืบหน้าที่มั่นคงของโครงการและเรียกร้องให้ประชาชนพึ่งพาแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการเท่านั้น สำหรับการอัปเดตก็จะมีการอัปเดตข้อมูลผ่านไปยังเว็บไซต์ของโครงการหรือมีสายด่วนของโครงการให้โทรสอบถามรวมถึงแฟนเพจ Facebook และช่องทางต่างๆที่ให้ติดต่อ แถลงการนี้จบลงด้วยการที่เตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวงด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงและคำชี้แจงโดยตรงจากแพลตฟอร์มนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ประชาชนควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่าถ้าหากว่ามีอะไรหรือมีความกังวลเกี่ยวกับโครงการก็ให้ศึกษาข้อมูลจากแพลตฟอร์มที่มาจากโครงการหรือของรัฐบาลโดยตรง ล่าสุดนะครับทางนายฮุน มาเนตเองก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าที่โครงการนี้จะต้องหยุดชะลอไปชั่วคราวนั้นเป็นเพราะว่าช่วงนี้น้ำในแม่น้ำโขงขึ้นสูงทำให้โครงการขุดคลองนั้นต้องมีการยุติลงชั่วคราวแต่ถ้าหากว่าน้ำลดนั้นจะกลับมาขุดคลองอีกนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็ จะเชื่อครึ่งหรือไม่เชื่อครึ่งเกี่ยวกับคำแถลงของรัฐบาลกัมพูชา ขณะที่ฝั่งของจีนก็ยังไม่มีท่าทีอะไรออกมาพูดถึงโครงการแห่งนี้เรียกว่าอาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่มีเวลาสนใจหรือจริงๆแล้วโครงการนี้อาจจะไม่ได้มีจีนเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องเลยด้วยซ้ำ ทั้งนี้นะครับประเทศไทยเองที่อยู่เป็นประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็คอยจับตาโครงการแห่งนี้เนี่ย ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าคลองที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรของรัฐบาลกัมพูชาจะขุดได้จริงตามที่รัฐบาลกัมพูชาได้มีการอวดอ้างเอาไว้หรือไม่ แต่ถึงอย่างไรครับ คลองแห่งนี้เนี่ยถ้าหากว่าขุดไม่ได้จริง กัมพูชาเองก็อาจจะสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจไปมาก แต่ถ้าหากขุดได้จริง ก็อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ทำให้กัมพูชานั้นสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ ง่ายมากกว่าการผ่านทางแม่น้ำโขงที่ออกสู่ดินแดนของเวียดนาม และมีอธิปไตยเหนือเส้นทางคลองของตัวเอง สิ่งเหล่านี้คงเป็นภาพสะท้อนนะครับว่าการปรับตัวต่างๆในประเทศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ส่งผลกระทบถึงกันทั้งหมด และการเข้ามาของมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือฝั่งตะวันออกเอง มีผลต่อการเปลี่ยนไปของประเทศในภูมิภาคนี้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าภูมิภาคนี้นั้นจะมีอะไรที่ทำให้เราต้องจับตากันต่อไปหลังจากนี้ครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Global Watch ในคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตามข้อมูลต่างๆที่เรานำมาเสนอผ่านทางช่องทางต่างๆของ Reporter Journey หรือกดติดตามกด Subscribe แสดงความคิดเห็นผ่านทางคลิปวิดีโอนี้กับช่อง Reporter Journey บน YouTube และ Facebook ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ